อ่ะพี่ก๊อฟค่ะถามเลยแล้วกันวันนี้เปิดตัวแบบว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
ครับผม ครับ
เป็นไงคะใกล้จะ on air แล้ว
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่แหวกแนวแล้วก็เป็นซีรีส์ที่เป็นตลก comedy ผสมแฟนตาซีที่แบบ เขาเรียกว่าสอนให้ความรู้ด้วยเกี่ยวกับบัณฑิตที่แบบเพิ่งจบมาใหม่ๆนะครับแล้วก็อยากจะลองหาสายอาชีพที่เป็นสิ่งที่เรารักและเป็น passion ของเรานะครับก็ได้ความรู้ด้วยเป็นซีรีส์ที่ตลกด้วยครับ
มันมีความพิเศษยังไงคะไม่ได้แตกต่างจากปกติ มีเรื่องราวยังไงที่น่าสนใจกว่าการจบใหม่
จริงๆแล้วมันก็คือเป็นซีรีส์ comedy แต่ว่ามันแฝงความมีแฟนตาซีนิดๆ มีการถ่ายทำ CG แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นตลกร้ายด้วยนะ มีความเป็นตลกร้ายด้วยอ่ะให้น้องๆช่วยตอบด้วยได้
เอออ่ะน้องมีน
ครับผมก็คือมันเป็นการเล่าเรื่องราวของหลายตัวละครหลายเส้นเรื่องผ่านเรื่องราวเดียวกัน จุดเริ่มต้นเดียวกัน แล้วแต่ละคนก็แยกย้ายกันออกไปตามทางของตัวเอง แล้วทางแต่ละคนเนี่ยมันก็ เล่าเรื่องราวของวัยรุ่นในยุคปัจจุบันในแต่ละเรื่องครับผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับทุกๆคนน่าจะไปตรงใจกับใครหลายๆคนวัยรุ่นหลายๆคนครับผม
น้องเมษาล่ะคะ
ก็
กับเรื่องนี้เป็นไงคะ
อย่างที่บอกไปนะคะก็คือมันเป็นหนังตลกแนวใหม่ที่เรียกว่าอย่างที่ก๊อฟพูดแหละมันคือตลกร้ายตลกที่แบบจริงๆมันคือความรู้สึกจริงนะแต่คือแบบความรู้สึกคนอื่นมันตลก ซึ่งแพรรู้สึกว่ามันเหมาะมากๆกับคนที่ต้องการดูหนังที่เป็นแนวใหม่แนวที่ยังแบบว่าไม่ได้มีใครทำมากนักแล้วก็ที่บอกไปว่ามันมีสามเส้นเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดูก็จะได้รู้สึกเปลี่ยน mood เปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆในการได้ดูหนังแค่เรื่องเดียวเลยค่ะแล้วก็
ว่าอาจจะรบกวน social distancing สักนิดนึงนะครับ ห่างกันอีก สักคนละ 2 เมตร
สนุกครบรสแน่นอนค่ะทั้งเศร้าทั้งตลกแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ได้
มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็ฝากอีกสักก้าวสองก้าวนิดนึงนะฮะระยะห่างจะได้อยู่ดีนะฮะสำหรับงานนี้นะฮะฝาก
อย่างปัจจุบันนี้ก็หางานกันยากมากอะไรเงี้ยมันอย่างเรื่องนี้มันจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหรือว่าที่จบยังไงได้บ้างไหมคะ
social distancing กันนิดนึงนะครับ
ก็จริงๆค่ะรู้สึกว่ามันก็พูดถูกแล้วคือเราในยุคนี้รู้สึกว่าหางานยากจริงๆแหละใครที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็จะรู้สึกว่า relate กับมันได้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างที่เรารู้สึกเลยอะไรเงี้ยแล้วตัวละครแต่ละตัวละครเขาก็จะมีจุดที่พัฒนาไปด้วยความทะเยอทะยานที่เขาต้องการอยากจะประสบความสำเร็จในแต่ละ
อย่างพี่ก๊อฟเห็นวันนี้จะมีอะไรความพิเศษอะไรออกมาให้แฟนๆได้ชมกันก่อนใช่ไหม
วันนี้จะมี Special EP นะครับที่จะ ฉายบน LINE TV นะครับก็อยากให้ฝากติดตามด้วยก็ ยังไม่ใช่ EP 1เนาะเป็น Special EP ที่แบบพิเศษขึ้นมาครับผมวันนี้ พิเศษ 40 ไม่เล่นดีกว่า
มีใคร
มีใครอยากจะเสริมไหมครับ
คุณจูเนียร์เมื่อกี้คุณจะพูดอะไรนะเมื่อกี้คุณจะพูดอะไรนะ
อะไรนะครับอ๋อครับก็แค่อยากจะฝากด้วยครับกับ Special EP นะครับ Graduate วันนี้นะครับ2 ทุ่มบน LINE TV
อ๋อ ได้ได้ได้หลายข้อมูล
ครับผม ก็อยาก
อาทิตย์หน้าครับวันที่7
อาทิตย์หน้าวันที่7ใช่ไหมครับผม <laughs> ก็สำหรับ EP แรกนะครับ วันที่ 7 ตุลาได้ดูแน่นอนครับ จะมีทุกวันพุธนะครับ เวลา 2 ทุ่มบน LINE TV เท่านั้นนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนดูนะครับ เพราะว่าเป็นซีรีส์แนวใหม่ ซึ่งมีความ dark comedy นิดๆร้ายๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ เป็นอะไรที่แปลกใหม่กับวงการซีรีส์เหมือนกันครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ insert กันนะคะยืนเฉยๆค่ะสวยๆหล่อๆ